มาหอดหน้าหนาวแล้วเด้อ
เราเธอปีนี้เธอไปก่อใคร
ปีนี้เธอไปกอดไผยามลมหนาวสู
น้าออฟดีกี
กายคิดฮอด
น้าน้าออฟดีกีตาร์
ชูไม่ร้องไงเวลานาออฟดีด ยามลมหนาวสูนกายคิดฮอดกันบ่นอ
ฟูนไปขี้ทอดกันบ่วะคือบ่ลงแล้วขึ้นบ่ลงมันห้าดูจะหูบ่
แค่อยากขอให้เจ้าหับหู
คิดฮอดเด้
คิดฮอดเด้อแก้วแก้วแก้ว
อ
ทำไมมันดำจังเลยอ่ะ
ดำนะออฟ
<laughs> พี่จะนั่ง
ปากบุ๊ก
โอ้หอมแก้มเหรอ สวัสดีสาวน้อยสวัสดีพี่ๆเขาหน่อย สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีอะไร
<laughs> สวัสดีค่ะไง อ่ะสวัสดีงามๆหนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ เสียงดีค่ะ
อ๋อ What's your name
ปาชื่อเดมค่ะ
ฮะ <laughs> My name is
เสียงดีค่ะ
โอเค โอ้สองพันท่านแล้วสวัสดีครับวันนี้อยู่กับหลานสาวนะฮะ แซนดี้พูดเก่งมากลูกยืน อืม เอ้ยจุ๊บอีกแล้ว
น้าออฟให้พี่ยืนขาได้ไหม
อะไร
ให้พี่ยืนขา
พี่ไง
พี่ไงนั่งก็ดี
เออ เอาพูดภาษาอังกฤษให้ทักทายหน่อยฮัลโหล
เมงโก
<laughs> ได้แต่ผลไม้กับ
เมงโกสทีน
สัตว์เลยนะเนาะ อันนี้หนูใส่เสื้อสีอะไร
ในนุสลัดเยอะค่ะ
ไม่อันนี้สีอะไรภาษาอังกฤษ
เยอะค่ะ
น้าออฟสีอะไร
ชี้ไว้ค่ะ
สีอะไรนะ
ชี้ไว้ค่ะ
ไวท์ค่ะ
พี่จะมา พี่จะนั่งพี่จะยืนพื้น
นั่นมันตก
สวัสดีค่ะดูชื่อเสียนีค่ะ
ค่ะ <laughs> หนูเป็นหลานใคร
หลานนาออฟค่ะ
อ่าแม่หนูชื่ออะไร
ปิยนุชค่ะ
โอ้พ่อล่ะ แสนอะไร
ทศพร
<laughs> มันนาออฟ พ่อหนูแสนอะไร
เซนสัก
แสนศักดิ์เป็นเป็นพ่อใคร
พ่ออีชู
พ่อแสนดีไง
พ่อเซนพ่ออีชู
แสนศักดิ์เป็นลูกแสนศักดิ์เป็นพ่อแสนดี
พ่อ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 อีชู
ใคร
พ่ออีชู
แสนศักดิ์ไง
พ่ออีชู
<laughs> แสนศักดิ์เป็นลูกใคร
ลูกอีชูจ้ะ
อีชูเป็นลูกแสนศักดิ์ แล้วทศพรเป็นใคร
เซนสักเป็นลูก
ทศพรเป็นใคร